สวัสดีครับ ขึ้น C3 นะครับ อาการขึ้น C3 นะครับ เครื่องซักผ้าฮิตาชิรุ่น SF-80F การซ่อมต้องใส่รองเท้านะครับ และห้ามเปียกน้ำเพราะอาจจะเป็นอันตรายได้นะครับ อาการเครื่องซักผ้า อาการเมื่อเครื่องซักผ้าเดนน้ำทิ้งนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ไม่ยอมปั่นแห้งครับ ขึ้น C3 นะครับ สาเหตุเกิดจากประตูปิดไม่สนิทครับ อันนี้คือเครื่องซักผ้าฮิตาชิครับ รุ่น SF-80F ครับ เราก็ทำการดึงปลั๊กออกก่อนนะครับ เพื่อความปลอดภัยครับ แล้วก็ถอด น็อตตรงนี้ก็ มี3ตัวนะครับ จากนั้นข้างบนอีก2ตัวนะครับ ไอ้ตรงนี้เป็นน็อตล็อกวาล์วน้ำครับ อาการนะครับ กด power นะครับ จากนั้นก็กด spin ครับ ปั่นแห้งนะครับ แล้วก็กด start ขึ้น C3 ครับ ขึ้น C3 อย่างนี้นะครับ ดึงปลั๊กออกครับ จะทำการวัดโอห์มนะครับ ต้องดึงสายแจ็คออกเส้นหนึ่งนะครับ ต้องดึงสายแจ็คออกเส้นหนึ่งนะครับ เพื่อความแม่นยำได้ 0.2 โอห์มนะครับ เมื่อเปิดประตูนะครับ จะวัดไม่ขึ้นนะครับ เมื่อปิดประตูก็จะเป็น 0.2 โอห์ม ประมาณ 0 โอห์มนะครับ เป็นอย่างนี้นะครับ ให้ดึงสายไฟออกหนึ่งเส้นด้วยนะครับ ทีนี้ลองมิเตอร์เข็มครับ ตั้งไปที่ย่านคูณหนึ่งครับ จากนั้นก็ แล้วก็ปรับให้ได้ 0 โอห์มให้0แล้วก็จากนั้นก็วัดครับ ได้ 0 โอห์มครับ ถูกต้องครับ ลงครับ พอปิดก็ได้ 0 โอห์มครับ พอยกขึ้นก็วัดไม่ขึ้นครับ ทีนี้ปรับ ไปที่แอมนะครับ แอม AC นะครับ ต้องเป็นกระแสสลับนะครับ แอมกระแสสลับนะครับ ถ้าแอม DC วัดไม่ขึ้นครับ จากนั้นก็ดึง เมื่อเราเอาสายสีแดงมาเสียบที่รู A นะรู แอมตรงนี้นะครับ จะสายไฟสีสายวัดสีแดงกับสีดำจะกลายเป็นสายไฟเส้นหนึ่งทันทีนะครับ เพราะฉะนั้นการวัดถ้าผิดพลาดจะทำให้เครื่องช็อตทันทีครับ เนื่องจากมันเป็นสายไฟเส้นหนึ่งแล้วนะครับ มีความต้านทานประมาณ 0.2 โอห์มครับสำหรับฟลุก 115 การวัดอนุกรมต้องวัดแบบต่อแขนนะครับ แบบต่อแขนหรือวัดแบบอนุกรมเท่านั้นถ้าวัดคล่อมหรือวัดขนานอาจจะทำให้อุปกรณ์พังทันทีครับ ทำให้อุปกรณ์พังทันทีนะครับไม่ใช่อาจจะ ต้องวัดต่อแขนแบบนี้นะครับ ต่อแขนนะครับ หรือวัดแบบอนุกรมเท่านั้น กด power power จะ อันนี้วัดกระแสก่อนนะครับ กด spin นะครับ แล้วกด start ครับ จำลองการปั่นนะครับ อันนี้เมื่อสายหลุด มันไม่แน่นปั๊บมันเปรียบเสมือนสายขาดนะครับมันก็ร้องนะครับเราขึ้น C3 นะครับ อันนี้วัดนี่อยู่ในขณะดีนะครับ มันหนูกัดสายไฟขาดพันสายไฟกลับเข้าไปแล้วก็ใช้ได้แล้วนะครับอันนี้จะวัดให้ดูว่ามันมีกระแสอย่างไรนะครับ กระแสเท่าไหร่นะครับอันนี้เป็นมิเตอร์ดิจิตอลถ้าเราแตะไม่แน่นนะครับ มันก็จะไม่ขึ้นนะครับกระแส จำเป็นมากครับสำหรับมิเตอร์ดิจิตอลจะต้องแตะให้แน่นนะครับ ไม่งั้นการวัดจะผิดเพี้ยนนะครับ ต้องแตะให้แน่นนะครับ ถ้าแตะไม่แน่นมันจะไม่ขึ้นไม่เหมือนเข็มนะครับมิเตอร์เข็มแตะไม่แน่นก็ขึ้นได้นะครับอันนี้ต้องแตะให้สนิทด้วยนะครับให้แน่น ได้85มิลลิแอมครับ85มิลลิแอมแบบ AC นะครับแบบกระแสสลับครับ ลองปรับไป DC ครับ สังเกตว่าจะไม่มีกระแสนะครับ อันนี้ขณะนี้เครื่องกำลังปั่นอยู่นะครับ ได้ยินเสียงเครื่องปั่นแต๊กแต๊กแต๊ก สั่นเลยนะครับเครื่องสั่นนะครับ โยกเลยครับมันกำลังสั่นปั่นอยู่นะครับตอนนี้ อันนี้แค่เราก็แค่พันสายไฟเข้าไปก็จบแล้วนะครับมันขาดแค่นั้นเอง แต่ว่ากระแสไม่แนะนำให้วัดนะครับเพราะ เมื่อกี้ผมปิด เมื่อกี้ปิดไปแล้วนะครับอันนี้กด power ใหม่แล้วนะครับ กด power มันก็จะยังไม่ขึ้นนะครับ มันยังไม่ขึ้นนะครับต้องกด start ด้วยนะครับ กระแสจึงจะไหลนะครับ ต้องกด start ด้วยนะครับ หมายความว่ากด power กด start ก็มีกระแสไหลแล้วครับ หรือกด power กด spin กด start ก็ได้ครับ เห็นไหมครับหลังจากกด start ประมาณ3วิมันก็จะออกมานะครับ84 85มิลลิแอมป์ครับ วัดไปDC จะไม่ขึ้นครับ ต้องเป็น AC เท่านั้นนะครับถึงจะขึ้น เมื่อยกประตูกระแสก็จะไม่ไหลนะครับ จะไม่มีกระแสนะครับ ถ้ายกประตูขึ้น ถ้าปิดประตูกระแสจึงจะไหลนะครับ สวิตช์มันแตะกันนะครับ เปรียบเหมือนมันติดกันไปเลยนะครับ ยกก็สวิตช์แยกจากกันนะครับ มันก็ไม่มีกระแสไหลครับ อันนี้ผมจะเสียบสายแจ็คเข้าไปนะครับสายแจ็คของสวิตช์ประตูจะเป็นสีชมพูกับสีดำครับ ย้ายจาก AC รูแอมนะครับ มาที่ DC ครับ มาที่โวลต์ครับ ผลักมาที่โวลต์แล้ววัดโวลต์นะครับ การวัดจะต้องเสียบแจ็คเข้าไปนะครับ เพื่อความชัวร์นะครับ อันนี้เรายังไม่ได้กด power นะครับ ยกขึ้น59นะครับ กดลงเป็น0นะครับ อันนี้เรายังไม่ได้กด power นะครับ แล้วก็กด power นะครับ หลังจากกด power ก็ มันจะไม่มีโวลต์นะครับ เนื่องจากว่าสวิตช์มันแตะติดกันอยู่นะครับ มันแตะติดกันอยู่ มันก็วัดไม่ขึ้นนะ ไม่มีโวลต์นะ โวลต์ก็ต้องวัดเป็นโวลต์ AC นะครับ191 โวลต์ ACB ครับ ถ้าเป็นโวลต์ DC ก็จะไม่ขึ้นนะครับ191 ACB นะครับ ยก ถ้าปิดลงไปก็จะเป็น0ครับ ยกขึ้นก็เป็น191นะครับ ทีนี้เราก็ปิดนะครับ ปิดเครื่องแล้วนะครับ ทีนี้ก็จะใช้ มิเตอร์เข็มบ้างนะครับ ปรับไปย่าน250 ACB ครับ เสร็จแล้วยกขึ้นครับ ได้50โวลต์ครับ ได้50โวลต์นะครับ ยังแค่เสียบไฟเฉยๆนะครับ ยังไม่ได้ ยกขึ้น50โวลต์ กดลงเป็น0โวลต์ครับ ยังไม่ได้กด power นะครับ ต้องกด power นะครับ จะได้ค่าที่แท้จริงของมันครับ เมื่อกด power แล้วนะครับเราก็ยกประตูดูครับ จะได้ไฟที่แท้จริงของมันนะครับ ได้175นะครับ175 ACB ครับ นะฮะได้175 ACB ครับ เข็มกับดิจิตอลจะวัดไม่เท่ากันนะครับ เนื่องจากมิเตอร์ดิจิตอลเป็นแบบ True RMS True RMS จากนั้นก็กด power ปิดนะครับสำหรับวันนี้ก็แค่นี้ก่อนครับสวัสดีครับ